ก็บ่ฮู้ว่านะครับลอยกระทงปีนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องลอยกันจั่งใดแหน่น้อครับ แต่สำหรับผมนะครับอยู่ทางตำบลหนามแท่งนี่ครับอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี แต่ละหม่องแต่ละบ่อนนะครับก็อาจจะจัดงานบ่คือกัน ทางนี้เพิ่นก็จะมีประกวดนางนพมาศนะครับประกวดกระทงสวยงามนะครับกระทงมีความคิดสร้างสรรค์ผมก็เลยนะครับเก็บบรรยากาศนี้นะครับมาฝากพี่น้องกันนะครับไปเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ
แล้วตอนนี้นะครับขบวนแห่กระทงนะครับของตำบลหนามแท่งนะครับกำลังเดินทางมานะครับเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับว่ากระทงแล้วก็นางนพมาศจะสวยขนาดไหนนะครับไปเบิ่งกันครับคุณครับกำลังมาฮอดแล้ว นี่นะครับ องค์การส่วน บริหารส่วนตำบลนะครับหนามแท่งนะครับกับนางนพมาศนะครับสีฟ้า มาหลายๆโอ้บรรยากาศกำลังดีครับตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นนางรำนะครับสวยๆทั้งนั้นเลย
และสำหรับตำบลหนามแท่งนะครับที่หม้องผมอยู่นี่เนาะครับพี่น้องเขาก็จะมีแข่งประกวดกระทงนะครับแต่ละหมู่บ้านขนาดของกระทงนะครับที่ส่งเข้าประกวดกันนี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็บ่น้อยกว่า50เซนติเมตรจากผมเบิ่งด้วยสายตาแล้วนะครับแต่ละหมู่บ้านก็เฮ็ดกันมาอย่างงามนะครับมีแต่อันงามๆถ้าให้ผมเป็นกรรมการตัดสินนี่นะครับผมบอกเลยว่าผมคือสิปวดหัวแน่นอนล่ะครับ
ยิ้มแน่ยิ้มแน่ขนาดน่ะ จะเป็นกระทงของบ้านหยังน้อโอ้ยงามๆทั้งนั้นเลยครับ เป็นนางรำเพิ่นนะครับ อ๋อคันนี้มาผูกโบอย่างงามครับผมผู้ใหญ่บ้านมานำเลย โนนขาม
นะครับตอนนี้ สำหรับน้ำดื่มเปิด
ของโนนขามนะครับตัวนี้
แจ้งมาเวลา 18 นาฬิกานะครับสำหรับ ขบวน
ตำนานคนอีสานสืบกันมา คนอีสานสืบต่อกัน มาดี ฮีตของและของเก่า อีสานเฮาบ่เคยลืม ต่อเติมและเสริมเติมบ่เคยลืมจำใส่ใจ
และตอนนี้นะครับเราก็ถึงเวลาที่เราต้องลอยกระทงแล้วครับปีนี้โอเล่สิได้ลอยผู้เดียวเด้อครับเด้อเพราะว่ามาเฮ็ดงานอยู่ไกลบ้านนะครับแล้วมีผู้ใดลอยกระทงคนเดียวคือโอเล่บ่น้อครับปีนี้หรือว่าไปนำผู้ใดนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อครับสำหรับบรรยากาศภายในงานนะครับก็จะตกแต่งด้วยไฟแสงสีเสียงนะครับอลังการอยู่ครับหม้องนี้ก็จะมีหม้องให้ถ่ายรูปนะครับซึ่งเพิ่นก็เขียนไว้น่าสนใจแรงครับจุดบริการหาคู่ลอยกระทงว่าซั้นแต่ก็บ่ฮู้ว่ามีคนมาจุดนี้แล้วได้คู่ไปลอยกระทงอีหลีบ่น้อครับ